เมื่อหนุ่มขี้เหงาสั่งตุ๊กตายางทางอินเทอร์เน็ตแต่เขาไม่ได้ปราถนาเรื่อง Sex กับสิ่งบำเรอความใคร่ชิ้นนี้ซึ่งหมายมั่นพัฒนาความสัมพันธ์ให้ลึกซึ้งและมีความหมายมากกว่านั้นวันนี้ลุงเท็ดพาสปอยหนังหนุ่มขี้เหงากับสาวเทียม Lars and the Real Girl เป็นหนังปี 2007 เตรียมใจไว้ดีแล้วไปรับชมพร้อมกันได้เลยครับ วันนี้ลุงเท็ดมีโปรดีๆมาแนะนำคอหนังนั่นก็คือ Netflix Premium โดยทีมงาน NF Theater ในราคา 139 บาทต่อเดือนจากปกติ 419 บาทมีทั้งหนังและซีรีส์ให้รับชมมากกว่า 10,000 เรื่องคอหนังไม่ควรพลาดโดยเฉพาะซีรีส์ไทยและเกาหลีรายการทีวีโชว์สารคดีอนิเมะสุดมันก็มีให้รับชมครบทุกแนวรองรับทุกแพลตฟอร์มและทุกระบบรับชมได้ตลอดเวลาโดยประวัติการดูไม่หายมีแอดมินดูแลตลอดอายุการใช้งานยกเลิกได้ตลอดเวลาไม่มีสัญญาผูกมัดและพิเศษสำหรับคนที่บอกก็มาจากช่องลุงเทลุ้นรับเงิน 50,000 บาททุกสิ้นเดือนหากสนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างหรือสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอได้เลยอย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรา NF Theater นะครับ เปิดเรื่องมาที่เมืองเล็กๆแห่งหนึ่งในรัฐวิสคอนซินชายขี้เหงาที่เกลียดการเข้าสังคมนามว่า Lars ลินสตรอมอาศัยอยู่ในห้องที่ติดกับโรงรถหลังบ้านเช้าวันนี้พี่สะใภ้นามว่าคาเรนได้แวะมาชวน Lars ไปทานมื้อเช้าที่บ้านของเธอแต่อีกฝ่ายปฏิเสธและบอกว่าตัวเองต้องไปฟังเทศน์ที่โบสถ์เธอจึงกลับไปหากัตที่เป็นทั้งสามีและพี่ชายของ Lars เพื่อบอกว่าฉันรู้สึกว่ามีบางอย่างที่ผิดปกติกับเขา Lars ไม่เข้าหาใครเลยแม้แต่คนในครอบครัวจากนั้น Lars ไปที่โบสถ์เพื่อฟังธรรมเทศนาและค้นหาเป้าหมายในชีวิตซึ่งเห็นได้ชัดเจนว่าเขาไม่มีเพื่อนเลยสักคนเวลาเดียวกันเพื่อนร่วมงานของ Lars นามว่ามาโกเอาแต่จ้องหน้าชายหนุ่มเป็นเชิงบอกว่าเธอแอบชอบเขาอยู่หลังพิธีจบลง Lars ช่วยหญิงชราถือดอกไม้ไปที่รถจนเธออดกล่าวชมไม่ได้ว่า Lars ทั้งหล่อเหลาแถมยังนิสัยดีอีกก่อนตั้งคำถามว่าเธอมีแฟนแล้วหรือยังและเมื่ออีกฝ่ายตอบว่าไม่เธอก็ถามซักไซ้เกี่ยวกับเพศของ Lars ชายหนุ่มจึงบอกว่าตนเป็นผู้ชายหญิงชราจึงมอบดอกไม้ให้และแนะนำให้เอามันไปมอบให้สาวสวยสักคนเพื่อเป็นการเริ่มต้นแต่ทันทีที่ Lars เจอมาโกเขาก็รีบทิ้งมันแล้วรีบวิ่งออกจากตรงนั้นทันทีฝั่งของคาเรนถกเถียงอยู่กับกัตเธอคิดว่า Lars อาจมีความผิดปกติทางจิตแต่กัตบอกว่าน้องชายของเขาปกติดีและเป็นแบบนี้มาแต่ไหนแต่ไรแล้วก่อนบอกว่าอย่าคิดมาเพราะมันจะไม่ส่งผลดีกับลูกในท้องของเราเวลาเดียวกัน Lars กลับมาที่บ้านพอดีแต่เขาเลือกเดินเข้าห้องโดยไม่ยอมมาทานอาหารตามคำชวนของคาเรนโดยที่คืนนั้น Lars เอาแต่นั่งเหงาอยู่ในห้องเพียงลำพัง วันรุ่งขึ้น Lars ไปทำงานตามปกติ ซินดี้กล่าวทักทายและพยายามพูดให้ Lars รู้ว่ามาโก้มีใจให้กับเขา อีกฝ่ายเพียงแค่ยิ้มให้ตามมารยาทและกลับไปประจำที่นั่งตัวเอง ก่อนที่เพื่อนร่วมงานนามว่าเคิร์ตจะโชว์บางอย่างให้ Lars ดู มันคือเว็บไซต์ขายตุ๊กตายางที่มีให้เลือกสรรตามต้องการ ทั้งรูปร่างหน้าตา น้ำหนักส่วนสูง ซึ่งเราสามารถออกแบบผู้หญิงที่ถูกใจได้ตามที่ต้องการ แต่ Lars กลับไม่สนใจและตั้งหน้าตั้งตาทำงานของตัวเอง และทันทีที่มาโก้มาถึงเธอก็ชวน Lars คุย เขาหงุดหงิดอย่างเห็นได้ชัดและปลีกตัวจากบริเวณนั้นทันที เคิร์ตตำหนิว่าข้อเสียของเธอคือรุกคืบผู้ชายมากเกินไป ทั้งที่ควรสำรวมมากกว่านี้ หลัง Lars เลิกงานและกลับถึงบ้าน คาเรนมาดักรอเพื่อชวน Lars ไปทานมื้อค่ำด้วยกัน อีกฝ่ายอ้างว่าตัวเองเอางานกลับมาทำ แต่หญิงสาวกลับไม่เห็นเอกสารอะไรเลยสักชิ้น คาเรนดื้อดึงด้วยการบอกว่าพวกเราคิดถึงเธอมา ดังนั้นขอแหละอย่าปฏิเสธฉันเลย ท้ายที่สุด Lars จึงต้องไปด้วยความจำยอม ขณะร่วมวงทานข้าว พี่ชายของเขาก็พูดในสิ่งที่ตนไม่อยากได้ยินที่สุด นั่นก็คือชักชวนให้ Lars ย้ายมาร่วมชายคาเดียวกันเพราะกลัวว่า Lars จะหวาดกลัวการเข้าสังคมถาวร อีกฝ่ายปฏิเสธความหวังดีและบอกว่าตัวเองไม่เป็นไร เขาสบายใจที่จะอยู่แบบนี้ 6 สัปดาห์ต่อมา Lars รับพัสดุชิ้นใหญ่ที่เขาสั่งมาทางอินเทอร์เน็ต จากนั้นก็เสริมหล่อให้ดูดีเพื่อให้เข้ากับโมเมนต์พิเศษที่กำลังจะมาถึง ก่อนเป็นฝ่ายไปหากัตและคาเรนซึ่งทำให้ทั้งคู่ตกใจเป็นอย่างมาก Lars บอกว่าตัวเองมีแขกที่อยากแนะนำให้รู้จัก โดยอธิบายว่าเขาเจอเธอบนอินเทอร์เน็ต และพูดอังกฤษไม่เก่งเท่าไหร่ เพราะเธอไม่ใช่คนแถวนี้สองคนตรงหน้ารู้สึกดีใจจนเนื้อเต้น เพราะในที่สุดน้องชายก็ยอมเปิดรับโลกภายนอกสักที แต่ก่อนที่ Lars จะแนะนำให้รู้จักเขาก็บอกว่าเธอเคร่งศาสนาเป็นอย่างมาก เนื่องจากเธอเป็นมิชชันนารีขององค์กรแห่งหนึ่ง ดังนั้นเธอจึงค่อนข้างซีเรียสเรื่องอยู่กับผู้ชาย2 ต่อ 2 คาเรนบอกว่านั่นไม่ใช่ปัญหา ซึ่งสามารถย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านของฉันได้ทุกเมื่อ ทันทีที่ Lars ตอบตกลง คาเรนก็ขอเวลาทำความสะอาดพักหนึ่ง และจะเตรียมมื้อเย็นต้อนรับเป็นอย่างดี ประเด็นคือหลังจาก Lars พาเธอมาทำความรู้จักคาเรนและกัตถึงกับตกใจจนพูดไม่ออก เพราะสิ่งที่อยู่ตรงหน้าคือตุ๊กตายางไม่ผิดเพี้ยน Lars เล่าประวัติหวานใจคร่าวๆให้ฟังว่าเธอมีชื่อว่าเบียงกา และที่เคร่งศาสนาเพราะเธอโตมากับแม่ชี ตอนนี้เธอลาพักร้อนชั่วคราวเพื่อท่องโลกกว้าง เมื่อทั้งคู่เห็นดังนั้นจึงแอบไปหารือกันในครัว กัตบอกว่าน้องชายเขาต้องเพี้ยนไปแล้วแน่ๆ มีแต่คนบ้าเท่านั้นที่ทำเรื่องแบบนี้ได้หน้าตาเฉย ดังนั้นโรงพยาบาลจิตเวชคือทางแก้ปัญหา เราต้องส่งตัวเขาไปที่นั่นเพื่อบำบัดโดยด่วนคาเรนบอกว่าเราไม่มีเงินมากขนาดนั้นเนื่องจากตอนนี้เรากำลังจะมีลูกก่อนพยายามคุมสติกัดให้ใจเย็นลงเราต้องผ่านช่วงเวลายากลำบากนี้ไปให้ได้หลังล้อมวงทานข้าวเห็นได้ชัดว่ามีแต่ Lars คนเดียวที่มีความสุขไปกับการกินเขาเล่าให้ฟังต่อว่าเบียงก้ามาจากเขตร้อนซึ่งเป็นลูกครึ่งบราซิลและเดนมาร์กช่างน่าเศร้าที่มีคนขโมยกระเป๋าเธอไประหว่างทางรวมไปถึงของสำคัญที่สุดอย่างรถเข็นซึ่งทำร้ายคนที่เดินไปไหนมาไหนไม่ได้อย่างเธอเป็นอย่างมากดังนั้นเบียงก้าจึงไม่มีอะไรติดไม้ติดมือมาเลย Lars จึงขอให้คาเรนช่วยเอาเสื้อผ้าเธอมามอบให้เบียงก้าส่วนหนึ่งแม้คาเรนจะพยายามบ่ายเบี่ยงว่าเราคงมีรสนิยมไม่เหมือนกันแต่ Lars กลับบอกว่าเบียงก้าไม่ถือและสวมใส่อะไรก็ได้เท่าที่มีสุดท้ายคาเรนจึงต้องยอมยกให้จากนั้น Lars พาเบียงก้าไปพักในห้องนอนโดยพูดกับเธอว่านี่เคยเป็นห้องของแม่ผมหากคุณต้องการอะไรเร่งด่วนเรียกหาคาเรนและกัตได้ตลอดเวลาเพราะผมพักอยู่ที่โรงรถซึ่งไกลจากคุณพอสมควรหลังส่งคนรักเข้านอนคาเรนที่นึกแผนดีๆออกจึงบอกกับ Lars ว่าเบียงกาที่เดินทางจากเขตร้อนมาอยู่ในโซนหนาวเย็นดังนั้นอาจมีปัญหาเรื่องสุขภาพตามมาจากการเปลี่ยนแปลงที่อยู่กระทันหันฉันว่าพรุ่งนี้เราควรพาเธอไปพบหมอเบอร์แมนเพื่อตรวจดูอาการ Lars เห็นด้วยและบอกว่าดีเลยเพราะตัวเองจะไปดูรถเข็นคันใหม่ให้เบียงก้าด้วยพอดีคืนนั้นกัตแอบเอาคู่มือใช้งานของตุ๊กตายางไปตรวจหาข้อมูลทำให้รู้ว่าเธอผลิตขึ้นจากบริษัทเรียวดอและบนเว็บไซต์แห่งนี้นอกเหนือเป็นศูนย์รวมของตุ๊กตายางแล้วมันยังสร้าง story ให้พวกเธอราวกับมีชีวิตเฉกเช่นเดียวกับมนุษย์หลังกัตเข้านอนคาเรนให้กำลังใจด้วยการบอกว่าหมอจะต้องรักษา Lars ให้กลับมาเป็นปกติได้ดังเดิมอย่างไรก็ตามทั้งคู่อดกังวลไม่ได้อยู่ดีเพราะเมืองเล็กๆที่พวกเขาอยู่เต็มไปด้วยกลุ่มคนหัวโบราณที่ไม่ยอมรับกับการกระทำของ Lars แน่นอน รุ่งเช้าขณะโดยสารอยู่ในรถ Lars อธิบายสิ่งต่างๆเกี่ยวกับเมืองนี้ให้เบียงก้าฟังไม่ว่าจะได้การบอกก็พ่อผมเคยทำงานอยู่ตรงนี้รวมไปถึงมีบัตรยืมหนังสือฟรีเข้าห้องสมุดชุมชนที่หากต้องการอ่านเมื่อไหร่ก็มากับผมได้ทุกเมื่อทันทีที่ถึงคลินิกคนไข้รายอื่นต่างมอง Lars และเบียงก้าด้วยความแปลกใจเนื่องจากชายหนุ่มพูดคุยกับเธอราวกับมีชีวิตหลังจากหมอเบอร์แมนวินิจฉัยก็แกล้งบอกว่าความดันเลือดเธอต่ำเพื่อหลอกล่อให้ Lars พาเธอมารักษาทุกอาทิตย์เพื่อแซงทำทีรักษา Lars ไปด้วยในตัวและเมื่อ Lars สัมผัสได้ว่าเธอโอเคเขาก็ตอบตกลงทันทีจากนั้นคาเลนและกัตจับเข่าคุยกับหมอเพื่อลงมติว่าควรส่ง Lars ไปบำบัดอาการทางจิตดีหรือไม่แต่หมอประเมินแล้วว่า Lars ปกติดีทุกอย่างเนื่องจากเขาสามารถอาบน้ำแต่งตัวไปทำงานได้เหมือนคนทั่วไป ซ้ำยังไม่เคยมีประวัติใช้ความรุนแรงในครอบครัวและคนรอบข้างดังนั้นหมอเบอร์แมนจึงไม่คิดว่า Lars เป็นบ้าหรือวิกลจริตรวมไปถึงไม่คิดว่าเป็นเพราะพันธุกรรมหรือความผิดปกติทางสมองซึ่งอาจเป็นเพียงแค่อาการจิตหลอนและคิดไปเองเท่านั้นตรงจุดนี้เราต้องช่วยกันหาคำตอบให้เจอและทางเดียวที่จะแก้ปัญหาได้ก็คือตัวของ Lars เองนั่นแหละเมื่อใดก็ตามที่เขาเบื่อเบียงกาเมื่อนั้นจะเป็นวันที่เขากลับมาเป็นปกติดังนั้นช่วงนี้ฉันต้องขอให้คุณทั้งคู่ช่วยสวมบทบาทให้ Lars พอใจแม้กัตจะบอกว่าตัวเองไม่มีวันทำแบบนั้นแต่เนื่องจากหมอเบอร์แมนบอกก็ไม่มีทางอื่นประกอบกับถูกคาเรนโน้มน้าวจึงต้องยอมร่วมหัวจมท้ายอย่างไม่เต็มใจ หลังกลับมาใช้ชีวิตที่บ้านคาเรนสวมบทบาทได้อย่างมืออาชีพแต่กลับกันกัตรู้สึกกระดากใจยังบอกไม่ถูกที่ต้องพูดคุยกับตุ๊กตายางทั้งที่มันเป็นเพียงแค่ซิลิโคนเมื่อ Lars รู้ว่าพี่ชายตัวเองหยุดงานเพราะไม่สบายเขาจึงบอกก็เบียงก้าช่วยรักษาได้เนื่องจากเธอมีวิชาชีพพยาบาลอีกฝ่ายบอกว่าหยุดเธอลาเธอทำแบบนั้นไม่ได้หรอกเพราะเบียงก้าเป็นเพียงแค่ตุ๊กตายางทว่า Lars กลับไม่สนใจซ้ำยังบอกก็เบียงก้าถูกสร้างขึ้นโดยพระเจ้าเพื่อให้ช่วยเหลือคน เมื่อ Lars ถึงที่ทำงานซินดี้แปลกใจที่วันนี้เขาเป็นฝ่ายเดินเข้ามาทักทายก่อนอีกฝ่ายได้ยื่นการ์ดเชิญไปงานกินเลี้ยงที่บ้านเวลาเดียวกันมาโก้ก็แสดงความน่ารำคาญด้วยการชวนเขาไปร่วมงานของซินดี้ด้วยกันแต่กลับถูก Lars ดับฝันด้วยการบอกว่าตัวเองจะพาแฟนสาวไปเปิดตัวที่นั่นทำเอามาโก้รู้สึกผิดหวังเป็นอย่างมากต่อมาคาเรนเอาเรื่องที่เกิดขึ้นกับ Lars ไปทำความเข้าใจกับเพื่อนรวมไปถึงกัตที่พยายามอธิบายเพื่อนร่วมงานเปิดใจยอมรับทั้งคู่นำเรื่องนี้ไปหารือกับคนในโบสถ์โดยขอให้พวกเขาช่วยทำเหมือนว่าเบียงก้ามีตัวตนอยู่จริงเพื่อช่วยให้ Lars ที่กำลังป่วยกลับมาหายดีได้เร็วขึ้นและเมื่อเกิดการถกเถียงว่ามันไม่สมควรคุณนายกรูเนอร์ก็เข้าข้าง Lars ด้วยการบอกก็ไม่เห็นจะแปลกอะไรเลยเพราะญาติของเซลลี่ก็เคยจับแมวมาแต่งตัวเหมือนคนหลานของเฮเซลยังบริจาคเงินทั้งหมดให้ชมรม UFO รวมไปถึงคุณอานีเมียคนแรกของคุณก็ชอบขโมยของเป็นชีวิตจิตใจแต่กลับกัน Lars เป็นคนดีและสิ่งที่เขาเป็นไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใครเลยสักนิดท้ายที่สุดสาธุคุณก็อนุมัติให้ Lars พาเบียงก้ามาฟังเทศน์ที่โบสถ์ได้แต่เมื่อถึงวันที่ Lars พามาจริงๆหลายคนในโบสถ์กลับรู้สึกได้ถึงความแปลกประหลาดโดยเชื่อว่า Lars สติไม่เต็มเต็งแล้วแน่ๆรวมถึงมาโก้ก็รู้สึกตกใจอยู่ไม่น้อยที่ Lars เลือกตุ๊กตายางแทนที่จะลงเอยกับเธอหลังฟังเทศน์เสร็จคุณนายกรูเนอร์มอบดอกไม้ให้เบียงก้าและกล่าวทักทายอย่างเป็นมิตรท่ามกลางสายตาเอื่อมระอาของฝูงชน ต่อมา Lars บอกกับพี่ชายว่าวันนี้ตัวเองจะออกเดทกับเบียงกาเพราะเธออยากรู้จักตัวตนของฉันให้มากขึ้นก็เลยว่าจะพาเธอไปทะเลสาบที่เราเคยวิ่งเล่นด้วยกันในตอนที่เป็นเด็กและทันทีที่ไปถึง Lars ก็เริ่มเล่าเรื่องราวในอดีตให้เธอฟังไม่ว่าจะเป็นการเล่นฮอกกี้หน้าหนาวหรือตกปลาในช่วงฤดูร้อนกับครอบครัวแม้ชีวิตของ Lars ในตอนนี้จะมีความสุขกับเบียงก้าเป็นอย่างมากแต่กลับกันกัตยังเป็นห่วงน้องชายและหาข้อมูลเกี่ยวกับอาการจิตหลอนเพื่อหาทางรักษาอยู่ตลอดเวลาเมื่อถึงวันพบแพทย์หมอเบอร์แมนให้เบียงก้านอนพักและบอกว่ามันคือส่วนหนึ่งของการบำบัดก่อนเรียก Lars ไปพูดคุยเป็นการส่วนตัวและถามถึงประวัติเพิ่มเติมของเบียงก้าเพื่อเป็นประโยชน์ต่อการรักษา Lars เล่าเป็นตุเป็นตะว่าพ่อแม่ของเธอเสียไปตั้งแต่เด็กแต่เบียงก้าก็เข้มแข็งและยืนหยัดด้วยตัวคนเดียวเสมอมาอย่างไรก็ตามแม้ว่าเธอจะพยายามหาต้นเหตุที่ Lars เป็นแต่ก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้าพอที่จะให้คำตอบได้ เมื่อเวลาผ่านไปเบียงก้าเริ่มมีตัวตนอยู่ทุกช่วงเวลาในชีวิตประจำวันของลาแต่มันกลายเป็นความลำบากของกัตที่ต้องคอยมาทำความสะอาดหุ่นไร้ชีวิตตัวนี้ทุกวี่วันเขาเริ่มตั้งคำถามว่าเราแบบนี้ไปเพื่ออะไรกันทั้งที่มันไร้ประโยชน์สิ้นดีเมื่อถึงวันพบแพทย์อีกครั้งดูเหมือนน้หมอเบอร์แมนที่ใจเย็นเสมอมาและไม่เคยบีบคั้นให้ Lars ต้องตอบคำถามยากๆเลยสักครั้งท้ายที่สุดทนของเธอก็เห็นผลเมื่อ Lars ยอมเปิดเผยความอึดอัดในใจที่อยู่กับเขามาตลอดมันน่าแปลกนะที่คนอื่นๆสามารถโอบกอดกันได้อย่างหน้าตาเฉยยกตัวอย่างเช่นคาเรนพี่สะใภ้ผมที่รู้สึกว่าเธอจะผิดปกติและขาดความมั่นใจเธอพยายามกอดทุกคนที่รู้จักเพราะคิดว่าจะได้รับความรักกลับคืนทั้งที่บางคนไม่ได้ต้องการให้แตะเนื้อต้องตัวหมอเบอร์แมนแย้งและบอกว่าจริงๆแล้วมันก็อบอุ่นดีนะการที่มีแขนของใครสักคนโอบกอดเราแต่ Lars ไม่เห็นด้วยและส่วนว่าการถูกกอดมันเจ็บจะตายไปเหมือนถูกมีดบาดจนกลายเป็นแผลลึกบางครั้งก็รู้สึกมันโดนไฟคลอกทั้งตัวไม่ก็รู้สึกว่ามือเท้าเย็นเหมือนถูกน้ำแข็งกัดกินผมรู้สึกแบบนี้ทุกครั้งที่มีใครมาแตะเนื้อต้องตัวเว้นแต่เบียงก้าที่ผมไม่รู้สึกแบบนั้นก่อนแสดงให้เห็นว่าตัวเองใส่เสื้อผ้าลายชั้นเพื่อป้องกันการถูกกอดหมอเบอร์แมนแนะนำว่าเราไม่สามารถห้ามให้ใครมาแตะตัวเราได้แต่มันก็มีวิธีช่วยให้อาการของเธอดีขึ้นอยู่เหมือนกัน Lars ที่ได้ยินเช่นนั้นจึงยอมให้รักษาหมอจึงทดลองแตะแขนชายหนุ่มเป็นระยะอีกฝ่ายยอมรับว่าเจ็บแต่ก็อยู่ในระดับที่ทนได้แต่ทันทีที่หมอเปลี่ยนไปจับคอ Lars ก็สะดุ้งโหยงและขอตัวกลับบ้านทันที ต่อมา Lars พาเบียงก้าไปร่วมงานกินเลี้ยงที่บ้านของซินดี้แม้ว่าเธอจะปฏิบัติกับเขาและเบียงก้าตามปกติแต่ก็ปฏิเสธสายตาของผู้ร่วมงานทุกคนที่ยังเปิดใจยอมรับไม่ได้อยู่ดีเว้นแต่มาโก้ที่เริ่มเข้าใจและมองว่านี่คืออาการป่วยของ Lars อย่างไรก็ตามเมื่อมาโก้ได้ยินคำซุบซิบในแง่ร้ายเธอก็ออกหน้าปกป้องและบอกว่าเราไม่ควรตัดสิน Lars ด้วยเรื่องแค่นี้กระทั่งมาถึงช่วงเต้นรำขณะ Lars พาเบียงก้ามาร่วมสนุกกับเพื่อนๆเป็นเวลาเดียวกับที่มาโก้พาแฟนมาเปิดตัวด้วยเหมือนกันซึ่งก็ดูเหมือนว่าเธอจะตัดใจจาก Lars ได้แล้วแต่ในทางกลับกัน Lars ที่เห็นเช่นนั้นรู้สึกจุกในอกยังบอกไม่ถูกและในตอนที่ขับรถกลับบ้านเขาก็ปล่อยโฮออกมาโดยอ้างกับเบียงก้าว่าที่เขาร้องไห้ก็เป็นเพราะตัวเองมีความสุขที่ได้อยู่กับเธอต่อมาขณะ Lars อ่านหนังสือให้เบียงก้าฟังเป็นเวลาเดียวกับที่เขาสังเกตเห็นว่าคาเรนใกล้คลอดทุกทีจึงเริ่มรู้สึกถึงสิ่งที่เป็นอยู่ของตัวเองในใจลึกๆและเมื่อถึงวันพบแพทย์เขาก็ตั้งคำถามกับหมอเบอร์แมนว่าคุณเคยคิดอยากมีลูกบ้างไหมแต่เมื่ออีกฝ่ายตอบว่าเคยแต่น่าเสียดายที่ฉันไม่สามารถมีได้ Lars ก็พูดผ่านใบหน้าเปื้อนน้ำตาว่าเบียงก้าก็ไม่สามารถมีลูกได้เหมือนกันและแม้ว่าหมอจะปลอบใจเขาว่าตอนนี้วิทยาการทางการแพทย์ก้าวหน้าไปไกลโขและอาจช่วยให้คุณทั้งคู่มีลูกได้แต่ Lars ที่รู้ดีอยู่แก่ใจกลับสติแตกและเอาแต่พูดว่ามันอันตรายกับเบียงก้าเกินไป เมื่อเวลาผ่านไปดูเหมือนทุกอย่างจะเข้าร่องเข้ารอยมากขึ้นเพราะขณะ Lars พาเบียงก้าไปเดินเล่นในเมืองเขาบังเอิญเจอเพื่อนของซินดี้ที่เจอกันในงานปาร์ตี้ได้ชักชวนให้เบียงก้ามาทำงานพาร์ทไทม์ด้วยการเป็นนางแบบหน้าร้าน Lars ที่เห็นว่าเบียงก้าเหมาะสมจึงตอบรับทันทีซ้ำยังได้รับการทาบทามจากคุณนายกรูเนอร์ให้เบียงก้าไปทำงานที่โรงพยาบาลเพื่อคอยให้กำลังใจแก่ผู้คนเมื่อมาถึงจุดนี้เห็นได้ชัดว่าผู้คนในเมืองเริ่มหลงรักเบียงก้าและคิดว่าเธอมีตัวตนอยู่จริงๆส่งผลให้สายสัมพันธ์ของทั้งคู่พัฒนาไปในทิศทางที่ดีซ้ำยังมีปฏิสัมพันธ์ของผู้คนมากขึ้นอย่างไรก็ตามกัตที่เห็นว่าอาการของ Lars ไม่มีวี่แววจะดีขึ้นจึงโทษว่ามันอาจเป็นความผิดของเขาเองเพราะตั้งแต่แม่เราตายผมก็ปล่อยให้ Lars กับพ่อที่โศกเศร้าต้องอยู่ตามลำพังแค่สองคนและเมื่อผมย้ายกลับมาอยู่บ้านกลายเป็นว่า Lars ปลีกวิเวกไปอยู่ในโรงรถนี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เขาเหงาจนกลัวการเข้าสังคมและหันหน้าพึ่งตุ๊กตายางท่ามกลางคำปลอบโยนของคาเรนที่บอกว่าอย่าคิดมาก วันหนึ่งขณะ Lars เห็นมาโก้กำลังพูดคุยอยู่กับแฟนหนุ่มก็ได้เกิดความรู้สึกสับสนขึ้นในใจ ทั้งที่เมื่อก่อนเขาอยากสลัดเธอให้หลุดไปจากชีวิตแต่ดูเหมือนตอนนี้ Lars เริ่มรู้สึกเสียดายมาโก้ซะอย่างนั้นและทันทีที่เขากลับถึงบ้านก็พบว่าคาเรนและคุณนายกรูเนอร์กำลังเสริมสวยให้เบียงก้าไปออกงานที่โรงพยาบาลแต่ Lars ไม่ต้องการให้เธอไปเนื่องจากเรามีนัดเล่นสครับเบิลด้วยกันพี่สะใภ้เตือนให้ Lars รู้ว่าตอนนี้อยู่ในเวลางานของเบียงกานั่นจึงทำให้เขาขอคุยกับหวานใจเพียงลำพังก่อนโมโหและทะเลาะกับเธอลั่นบ้านเพราะความน้อยใจที่เบียงก้าโหมงานจนไม่มีเวลาให้อย่างไรก็ตามคุณนายกรูเนอร์เรียก Lars มาปรับความเข้าใจโดยบอกว่าเบียงก้าก็มีหัวใจและหน้าที่ที่ต้องทำเช่นเดียวกับนายจะให้มาตัวติดกันตลอดเวลามันเป็นไปไม่ได้เบียงก้าเคยขออะไรที่เห็นแก่ตัวกับนายแบบนี้บ้างไหม Lars และตอนนี้เธอกำลังออกไปทำงานช่วยเหลือคนด้อยโอกาสดังนั้นนายควรภูมิใจเสียด้วยซ้ำทันทีที่พูดจบเธอก็ขับรถออกไปโดยทิ้งให้ Lars ระบายความหงุดหงิดด้วยการเหวี่ยงใส่คาเรนเธอเป็นแฟนฉันและฉันควรมีสิทธิ์ที่จะอยู่กับเธอตอนไหนก็ได้อีกฝ่ายเบื่อหน่ายกับนิสัยเอาแต่ใจของ Lars เต็มทนเธอระเบิดอารมณ์ด้วยการบอกว่านายจะเห็นแก่ตัวเกินไปแล้วทุกคนเป็นห่วงนายนั่น Lars พวกเราพยายามช่วยกันทำในสิ่งที่ดีที่สุดก็เพื่อนายพยายามทำให้เบียงก้ารู้สึกอบอุ่นเหมือนอยู่บ้านตัวเองเราเข็นรถให้เธอนั่งทั้งขับรถพาเธอไปทำงานอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าให้พาเข้านอนและปลุกให้ตื่นมันไม่ง่ายเลยนะ Lars แต่เราก็เต็มใจทำทั้งหมดนี้ก็เพราะทุกคนรักนายทันทีที่พูดจบคาเรนก็เดินออกไปทิ้งให้ Lars จมอยู่กับใบหน้าหรือน้ำตา โดยที่คืนนั้นหลังจากเบียงก้าเลิกงาน Lars ก็ขอโทษเธอพร้อมกับบอกพี่ชายว่าต่อไปนี้เขาจะเป็นคนดูแลเรื่องอาบน้ำแต่งตัวและพาเบียงก้าเข้านอนด้วยตัวเองก่อนขอบคุณพี่ชายที่ดูแลเธอเป็นอย่างดีมาโดยตลอดทำเอาอีกฝ่ายงุนงงเนื่องจาก Lars ไม่เคยมีโมเมนต์แบบนี้ วันรุ่งขึ้นมาโก้พาแฟนมาทำความรู้จักกับ Lars แต่เขากลับไม่เป็นมิตรและทำสีหน้าไม่พอใจอย่างเห็นได้ชัดเพราะเริ่มรู้สึกอิจฉาขึ้นในใจกับความรักที่เป็นรูปธรรมและจับต้องได้เมื่อวันพบแพทย์มาถึง Lars บอกหมอว่าตัวเองขอเบียงก้าแต่งงานแต่ถูกปฏิเสธทั้งที่ในความเป็นจริงคือจินตนาการของ Lars ล้วนๆที่เป็นผลพวงมาจากอาการจิตหลอนหมอก็เลยทำทีแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งตรงจุดนี้กลายเป็นว่าความสัมพันธ์ระหว่าง Lars และเบียงก้าเกิดรอยร้าวที่ยากจะต่อติดจึงเอาเรื่องนี้ไปปรึกษาพี่ชายและถามตามตรงว่าการเป็นผู้ใหญ่เต็มตัวมันเกี่ยวข้องกับเรื่อง Sex หรือไม่เพื่อสร้างครอบครัวที่อบอุ่นเหมือนอย่างพี่กับคาเรนเนื่องจากธรรมเนียมที่บ้านของเบียงกาเธอบอกว่าต้องแต่งงานแล้วเท่านั้นถึงจะทำเรื่องอย่างว่าได้แต่เนื่องจากถูกเธอปฏิเสธ Lars จึงไม่มีวันได้สัมผัสมันจริงๆอย่างไรก็ตามกัตอธิบายเพิ่มเติมว่าการเป็นผู้ใหญ่เต็มตัวไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่อง Sex เพียงอย่างเดียวนั่นหมายถึงมันมีองค์ประกอบหลายอย่างนายต้องทำเพื่อคนอื่นมากขึ้นและไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใคร ไม่นอกใจแฟนตัวเองกล้ายอมรับเวลาที่ทำผิดรวมไปถึงต้องมีเหตุผลกับทุกเรื่องถึงจะเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดีได้กัตถือโอกาสหยิบเรื่องในอดีตขึ้นมาพูดโดยบอกว่าตอนนั้นพ่อของเราก็เป็นผู้ใหญ่ที่ดีมากเช่นกันแม้ว่าเขาจะเขวจากการสูญเสียแม่ไปก็ตามรวมไปถึงตกอยู่ในภาวะซึมเศร้าหลังจากนั้นและเพราะไม่รู้ทางเลือกที่ดีกว่าจึงจำเป็นต้องส่งเราไปอยู่ในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าฉันอยากขอโทษนายที่ตอนนั้นฉันหนีออกมาและปล่อยให้นายใช้ชีวิตอยู่ข้างในตามลำพังรวมไปถึงหลังจากนายออกมาแล้วก็ต้องไปอยู่กับพ่อที่ซึมเศร้าฉันไม่ควรปล่อยให้นายจมอยู่กับความโดดเดี่ยวนานเกินไปกัตรู้สึกสำนึกผิดที่ทั้งหมดทั้งมวลนี้อาจเป็นสาเหตุที่หล่อหลอมให้ Lars ตกอยู่ในอาการจิตหลอนอย่างไรก็ตาม Lars ยกโทษให้และบอกก็ไม่เป็นไรซึ่งก็ดูเหมือนทั้งคู่จะปลดล็อกเรื่องราวที่ค้างคาอยู่ในใจของกันและกันจนหมดสิ้น ต่อมาในที่ทำงานเคิร์ตแอบเอาตุ๊กตามาโก้ไปเล่นทรมานด้วยการแขวนคอซึ่งก็ทำให้หญิงสาวเศร้าใจเป็นอย่างมากที่คิดว่าตุ๊กตาของเธอตายแล้ว Lars ที่เห็นเช่นนั้นจึงเข้าไปปลอบโยนเธอและบอกว่ามันจะไม่เป็นอะไรก่อนช่วยปั๊มหัวใจและผายปอดให้มันกลับมามีชีวิตจนมาโก้รู้สึกซึ้งใจกับการกระทำของ Lars ก่อนบอกว่าตัวเองเลิกกับแฟนแล้วด้วยเหตุผลเพียงเพราะเธอไม่ได้รักเขาจริงๆและสารภาพว่าที่เธอตกลงคบกันนั่นก็เป็นเพราะตอนนั้นเธอเหงาเกินกว่าจะอยู่คนเดียวจากนั้นหญิงสาวชวน Lars ไปโยนโบลิ่งในวันหยุดสุดสัปดาห์แต่อีกฝ่ายบอกว่าตัวเองต้องไปส่งเบียงก้าที่ทำงานเนื่องจากเธอได้รับเลือกให้เป็นคณะกรรมการโรงเรียนมาโก้เข้าใจและบอกก็ไม่เป็นไรแต่ก่อนที่เธอจะเดินจากไป Lars ก็บอกว่าแต่หลังจากส่งเบียงก้าเสร็จแล้วเขาจะตามไปหาที่ลานโบลิ่งซึ่งก็ทำให้หญิงสาวดีใจเป็นอย่างมากต่อมาขณะเบียงก้าเข้าร่วมประชุมที่โรงเรียนทั้งสองก็ใช้เวลาช่วงเย็นไปกับการโยนโบลิ่งอย่างเพลิดเพลินแม้สถานะของทั้งคู่จะเป็นแค่คำว่าเพื่อนแต่ดูเหมือนสายตาของ Lars และเบียงก้าจะเกินเลยมากกว่านั้นเวลาเดียวกันกลุ่มเพื่อนของมาโก้ได้แวะมาโยนโบลิ่งเหมือนกันซึ่งก็ทำให้ชายขี้เหงาอย่าง Lars ได้เติมเต็มความสุขในช่องว่างที่ขาดหายมานานขณะทั้งคู่เตรียมกลับบ้าน Lars เตือนมาโก้ด้วยความหวังดีว่าผมไม่อยากให้คุณเข้าใจผิดเนื่องจากตัวเองไม่มีทางนอกใจเบียงกาได้อีกฝ่ายตอบว่าเธอไม่เคยคาดหวังสิ่งนี้จากเขาและฉันก็ไม่มีวันทำแบบนั้นเช่นกันเพียงแค่หวังว่าสักวันหนึ่งจะได้พบผู้ชายที่ซื่อสัตย์เหมือนกับคุณแต่ก่อนทั้งคู่จะจากกัน Lars ก็ได้ขอจับมือเพื่อกล่าวลาและทันทีที่ฝ่ามือของมาโก้แนบชิด Lars กลับสัมผัสได้ถึงความอบอุ่นทั้งที่ควรจะรู้สึกเจ็บปวดเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา จากนั้น Lars เอาเรื่องที่เกิดขึ้นไปถามหมอว่าจู่ๆการที่เขาสัมผัสตัวคนอื่นแล้วไม่รู้สึกเจ็บมันแปลว่าการบำบัดได้ผลหรือเปล่าแต่หมอเบอร์แมนก็ให้คำตอบที่แน่ชัดไม่ได้ เช้าวันหนึ่ง Lars พบว่าจู่ๆเบียงก้าก็ไม่ตอบสนองเขาเอาแต่ร้องแหกปากโวยวายและขอให้พี่ชายกับคาเรนช่วยทำอะไรสักอย่างและวิธีเดียวที่จะคุมสติของ Lars ได้คือต้องโทรแจ้งตำรวจและรถพยาบาลเพื่อพาตัวเบียงก้าไปทำการรักษาโดยด่วนและทันทีที่ถึงมือหมอ Lars ก็เฝ้ารออย่างมีหวังและคิดว่าเธอคงไม่เป็นไรแต่แล้วหลังจากผ่านไปพักใหญ่เขาก็เดินออกมาพร้อมกับหมอเบอร์แมนก่อนบอกก็เบียงก้าป่วยหนักและคาดว่าเธอกำลังจะตายในไม่ช้าซึ่งสร้างความงุนงงแก่กัตและคาเรนเป็นอย่างมากจึงขอคุยกับหมอเป็นการส่วนตัวเธอถามว่าคุณปล่อยให้มันเป็นอย่างนี้ได้ยังไงทั้งที่นั่นเป็นเพียงแค่ตุ๊กตายางอีกฝ่ายบอกว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นล้วนแล้วแต่เป็นเพราะ Lars เองทั้งสิ้นเขาเป็นคนตัดสินใจเองทุกอย่างคนที่พบเบียงก้าหมดสติก็คือ Lars และคนที่บอกว่าเธอกำลังจะตายก็คือตัวของ Lars เองเช่นกันดังนั้นนี่จึงเป็นสัญญาณที่ดีที่แสดงให้เห็นว่าเขากำลังจะหายเป็นปกติอย่างไรก็ตามเมื่อคนในเมืองรู้เรื่องต่างก็ทยอยโศกเศร้ากันทั่วหน้าโดยที่คืนนั้น Lars บอกกับหมอเบอร์แมนว่าเบียงกาต้องการกลับบ้านมาอยู่กับเขาเพียงลำพังดังนั้น Lars จึงนอนกอดเธอไม่ห่างไปไหนทั้งคืนจวบกระทั่งหลับไป และในเช้าของอีกวัน Lars ก็พบของขวัญให้กำลังใจจากผู้คนในเมืองวางอยู่หน้าบ้านมากมายซึ่งย้ำเตือนให้รู้ว่าเบียงกาคือหนึ่งในครอบครัวของพวกเขาเช่นกัน ต่อมากัตและคาเรนแนะนำให้ Lars พาเบียงก้าไปสูดอากาศที่ทะเลสาบด้วยกันโดยหวังว่าอาการของเธอจะกลับมาดีขึ้นแต่แล้วขณะที่ทั้งคู่แยกตัวออกไปและปล่อยให้ Lars อยู่กับเบียงก้าตามลำพัง Lars ก็มอบจูบแก่เบียงก้าเป็นครั้งแรกและเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่เธอจะจากไปอย่างสงบ พิธีศพถูกจัดขึ้นอย่างมีเกียรติที่โบสถ์ใจกลางเมืองท่ามกลางผู้คนนั้นเป็นที่รักและยอมรับในตัวของเบียกาสาธุคุณกล่าวว่า Lars ไม่อยากให้เราสวมชุดดำในวันนี้เพื่อย้ำเตือนว่านี่ไม่ใช่งานศพธรรมดาเพราะเรามาที่นี่เพื่อฉลองชีวิตที่แสนพิเศษของเบียงกาเธอเอื้อมมาสัมผัสชีวิตเราทุกคนจากรถเข็นในวิธีที่เราคาดไม่ถึงเธอเปรียบเสมือนครูที่เป็นบทเรียนสอนใจถึงความกล้าหาญและความเป็นปึกแผ่นของพวกเราทุกคน หลังศพของเบียงก้าถูกฝังลงดิน Lars และมาโก้ยังคงยืนไว้อาลัยให้กับการจากไปของเธอในที่สุด Lars ก็เติบโตเป็นผู้ใหญ่เต็มตัวพร้อมรับมือกับความบอบช้ำในอดีตมีความมั่นใจและความเข้มแข็งมากขึ้นก่อนเอ่ยถามมาโก้ว่าอยากเดินเล่นกับเขาไหมซึ่งคำเชิญนั้นได้รับการตอบกลับด้วยความยินดีแล้วหนังก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ท้ายที่สุดหนังก็ได้สื่อให้เราเห็นนะครับว่าคำว่าความรักไม่มีพรมแดนใดมาขวางกันอาจไม่ใช่คำที่เสริมแต่งให้เกินจริงเนื่องจากความรักที่แท้จริงมักไม่เกี่ยงเพศเกี่ยงเชื้อชาติศาสนารูปลักษณ์หรือสถานะใดๆแต่ขึ้นอยู่กับว่าอยู่กับใครแล้วสบายใจที่สุดอยู่ด้วยและเป็นความสุขของกันและกันได้อย่างลงตัวเพราะการมีความรักคือการพร้อมปรับเปลี่ยนไปสู่คนใหม่ที่ดีกว่าไม่ใช่การปรับเพียงแค่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งแต่เป็นการปรับด้วยกันทั้งคู่เพื่อให้เดินไปด้วยกันได้อย่างสมดุล แต่เดี๋ยวก่อนสำหรับคนที่สนใจ Netflix ราคาถูกก็อย่าลืมแอดไลน์ที่อยู่ใน Description หรือสแกน QR Code ที่ปรากฏบนหน้าจอก็ได้ครับ Lars and the Real Girl ได้คะแนนจากเว็บ IMDb อยู่ที่ 7.3 คะแนน หากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมสปอยหนังเรื่องใหม่ในคลิปต่อไปครับ